กันดั้มคาลิบาน Final Battle เป็น Limited สายดาบแดงนะครับ แล้วก็เป็น E X Skill Variable Rod Rifle นะครับ คือจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เขาสร้างมาให้ตรงกับคอนเซปต์ของภาค Witch from Mercury นะครับ แม่มดเนี่ย เพราะว่าดูจากปืนของมันเห็นไหมจะมีปลายแยกออกไปเหมือนกับเป็นไม้กวาดอะแล้วก็เป็นแม่มดขี่ไม้กวาดนะครับเป็นหุ่นลำสุดท้ายของเจ้าชูเลต้า ตัวนี้นะครับก็คือบอกมาเลยชัดเจนนะครับว่าเป็นอาวุธระยะ สองถึงห้า ช่องนะครับ power start ตั้งต้นคือ ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็มีการใช้งานนะครับทุกครั้งที่โจมตีคือใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของตัวเองนะครับ ก็คือยิ่งใช้ยิ่งเลือดลดอ่ะ damage power ประมาณเนี้ยก็คือระดับเดียวกับพวกที่ยิง ห้า ช่องโดยทั่วไปนะครับ ก็คืออพอๆกับ Strike Freedom ก็รู้สึกว่าจะพอๆกับ High New มั้งเท่าๆกันหมดแหละพวกเนี้ยที่เป็นระยะ ห้า ช่อง ความสามารถเพิ่มเติมก็คือตัวนี้จะยิงแรงขึ้นนะครับ ถ้าเกิด เอช พี มีมากนะ โดยสูงสุดก็คือ เอช พี max สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราจะสังเกตได้ว่ามันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งใช่ไหมคือใช้ สิบ เอช พี ยิ่งใช้ยิ่งลด แต่ว่าแสดงว่าความแรงก็ยิ่งลด ตัวนี้สังเกตดีนะครับ มันคือ lore เลยนะของตัวหุ่นสุดท้าย เพราะว่าคาลิบานเนี่ยมันคือหุ่นกันดั้ม กันดั้มในโลกของ Witch from Mercury มันคือกันมันคือตัวปีศาจอะที่แบบผู้ขับขี่ต้องแลกด้วยพลังงานชีวิตนะครับซึ่งผู้ขับขี่กันดั้มผู้คนนะมันจะมีลักษณะของที่เป็นลายเป็นแสงๆบนหน้าที่เรียกว่า Permit Score นะครับ คือทำให้มันกันดั้มมันเก่งขึ้นอ่ะผู้ขับขี่เก่งขึ้น แต่ว่ามันจะแลกมาด้วยความเจ็บปวดพลังชีวิตของตัวเอง ซึ่งคนที่ขับก็มีโอกาสในการตายทุกคนนะครับ ยกเว้นเจ้าโซเตต้าที่ขับ สอง ตัวแรกก็คือเป็นแอเรียลสองร่างแรกนะ เนื่องจากว่า ตามเนื้อเรื่องอ่ะอย่างที่รู้กันว่าจริงๆแล้วแอเรียลอ่ะมันไม่ได้ถูกขับโดยซูเรต้าโดยตรง มันมีร่างจิตวิญญาณของเอลินะครับร่างต้นแบบของเจ้าซูเรต้าที่เป็นร่างโคลนนั่นแหละขับคอยขับแล้วก็แบกรับ Permit Score ให้นะครับเจ้าซูเรต้าก็เลยสามารถขับได้ แต่พอขับขับลำนี้ตอนนี้คือเป็นศัตรูอย่างเป็นทางการกับแอเรียลแล้วนะ ก็เลยเหมือนกับว่าต้องแบกรับ Permit Score ด้วยตัวเองอ่ะ มันก็เลยแลกมาด้วยความเจ็บปวดประมาณนั้นแหละ มันก็เลยเป็นคอนเซปต์ของท่านี้แหละมั้ง นอกจากนั้นก็จะมี ability ในการเพิ่ม attack สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้า เอช พี เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดเจ้าโซเรต้าที่ขับขี่อยู่อ่ะ มันสภาพร่างกายสมบูรณ์มันก็จะยังใช้งานได้ดี แต่ว่ายิ่งใช้ก็ยิ่งร่างกายก็ยิ่งพังหุ่นก็ยิ่งพังอะไรประมาณนั้นนะเนาะ นักบิน Limited ยู อาร์ ดาบแดงนะครับ ก็ซูเรต้าที่เห็นเป็น Permit Score ขึ้นบนหน้านั่นแหละเนาะ ก็เป็น Change Step นะครับหนึ่งเท่ากับว่าเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดก็คือสอง Change Step นะ ถ้าสังหารได้ก็ได้ทั้งหมดด้วยกันสาม turn แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสกิลก็คือมีการ heal ตัวเองได้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็นั่นแหละ คู่ควรกับหุ่นที่ยิ่งยิงยิ่งเลือดลดอืมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสกิลอีกสกิลหนึ่งนะครับ เพิ่มระยะยิงนะเพิ่มหนึ่งช่อง เท่ากับว่านะครับเป็นหุ่นยิงไกลที่ยิงได้สูงสุดก็คือ หก ช่องนะ โดยไม่มีเงื่อนไขแต่ว่าต้องใช้สกิลแค่นั้นเอง แล้วก็ตัวนี้ ability นะครับ จะเป็นการลด เอช พี cost ที่ใช้งานลงนะครับ แบบค่าแฟตนะครับ ไม่ใช่แบบประเภทเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ไปคูณนะ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปลดกับที่ใช้งานเมื่อกี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดซูเรต้าเป็นคนขับจะใช้งาน เอช พี ต่อ หนึ่ง ครั้งคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคาริบานะครับเป็นหุ่นยิงไกลที่ไม่มีใครใช้งานได้นอกจากเจ้าซูเรต้า ถ้าขึ้นหนึ่งไปใช้อ่ะก็จะยิงครั้งหนึ่งเสีย สิบ เอช พี นะ ยิงได้ประมาณนั่นแหละ สองสาม รอบบวกกับ damage ที่ได้รับด้วยก็น่าจะตุยเย่แล้ว ซูเรต้าจึงเป็นผู้ขับขี่ประจำหุ่นลำนี้เพียงตัวเดียวนะครับ แล้วก็ขับคาริบาลนะครับ จะเป็นการลด damage ได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เเฉพาะ tag ที่เป็น Gun Arm tag อันนี้ Gun Arm Gun Arm ก็จะมีหลายตัวนะในซีรีส์นี้นะอืมก็คือแอเรียลก็ใช่ แต่ว่านั่นแหละ คงไม่เอาคนขับดาบแดงไปขับแอเรียลสองร่างแรกที่มันเป็น sup กับตัวตัวที่เป็นโล่เนาะ โดยรวมๆแล้วนะครับความสามารถของหุ่นกับซูเรต้าที่มันต้องเข้ากันแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยก็คือเป็นหุ่นยิงไกลที่ยิงได้สูงสุด หก ช่อง แล้วก็สอง Change Step นะครับจริงๆก็ความสามารถโดยทั่วไปมันพอๆระดับเดียวกับ เอส เอฟ แล้วก็ High New แหละ ส่วนลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อขับตรง tag นี่ก็ช่วยให้ ไม่ต้องแบกรับ damage มากเกินไปนะครับ โดยรวมถือว่า ควรจะมีแล้วกัน ต่อมาก็จะเป็น Destiny Limited ดาบแดง เป็นอาวุธนะครับ เอ็ม เอ็ม ไอ เจ็ดหนึ่งสี่ Arondight Beam Sword อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เป็น อี เอ็กซ์ Weapon ที่ Power หกพันแปดร้อย Start นะครับ ไอ้ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิด damage ประมาณนี้จะพอๆกับ Zeta กับ God Gundam เลยมั้งแล้วก็ตัวนี้ใช้พลังงานนะครับ เอ็ม พี นะ สอง หน่วย ก็เหมือนกับ God อีกก็แหละ ยิ่งใช้นะครับ เอ็ม พี ยิ่งลด ตัวนี้ก็คือจะแรงขึ้นตามปริมาณ เอ็ม พี นะครับ เอ็ม พี Max สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage แล้วก็ Ability นะครับ ในการเพิ่ม Critical Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าท่านี้จะมี Critical ตั้งต้นให้เยอะอยู่นะ ไม่ สิบ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แหละ เป็นหุ่นสาย damage จัดๆ แล้วก็ถ้าเกิดเดาจากความแรงขนาดนี้นะครับ คิดว่าน่าจะไม่ได้ระยะ ห้า ช่องแล้วแหละ น่าจะได้ สามถึงสี่ ช่อง จริงๆ ถ้าเกิดดูจากท่าไม้ตายหุ่นของตัวนี้นะครับ เป็นน้องๆของ God Gundam เลยนะ เพราะว่ามีท่า God Finger ด้วย ผู้ขับขี่ ยู อาร์ Limited สายดำแดงชินอาสึกะนะครับ ก็ Ability นะ จะ สามารถเข้าสู่ State นะครับของ Super Charge อี เอ็กซ์ State ได้เมื่อ เอ็ม พี Max นะครับ แล้วก็ต้องขับของ Destiny เท่านั้นด้วย ตัวนี้ state นี้นะครับจะทำให้เพิ่ม Critical Rate ค่า melee แสดงว่าตัวนี้ใช้ค่า melee ในการกำหนดความแรงแน่นอนเลย แล้วก็ Reaction ในการหลบหลีกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา หนึ่ง turn เมื่อ เอ็ม พี Max หลังจากนั้นนะครับ turn ถัดมานะ Critical นะครับจะเป็นการการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่า melee กับ Reaction จะเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าได้แค่ turn เดียว หลังจากนั้นนะครับก็คือ เอ็ม พี ทั้งหมดจะถูกล้างทิ้งทันทีนะครับเป็นศูนย์ ใน turn ถัดมา ก็คือเป็นสภาวะสุดท้ายนะครับ เหมือนกับใช้พลังงานใจทั้งหมดนะครับที่มีเพื่อ boost damage เพียง turn เดียวก็คือน่าจะเป็นตัวตีบอสแบบหนักๆเลยอ่ะ อืม แบบตีทีเดียวพลังงานเกลี้ยง แล้วก็แน่นอนนะ ถ้าสภาพนี้ผมคิดว่า Change Step แค่หนึ่งแน่นอน แล้วก็สุดท้ายจะเป็น skill นะครับ ก็คือเพิ่ม evasion หนึ่งร้อย ก็คือ sway แหละหลบร้อย ถ้าเกิดมาคู่กับหลบร้อยนะครับ ผมคิดว่าเผลอๆนะ ถ้าไม่ตายสั้นเท่ากับเจ้า God Gundam แน่นอนก็คือ สาม ช่อง แล้วก็ยานแม่เป็น ยู อาร์ Limited ตามคาดนะครับ ทาเรียกาดิส มิเนวานะครับ แล้วก็นั่นแหละ ตามที่ผมเดาเหมือนกันนะครับ อยู่ใน สี่ tag หลักนะครับ เป็น Limited ของ Tough a n e l จะบอกว่า Tough a n e l ไอตัวนี้เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สตาร์ทจบที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตามสไตล์ของ Limited แล้วก็พิเศษนิดนึงนะ ปกติมันจะเป็นยาน Heal เอช พี อย่าง Lux Eternal อ่ะ ก็คือเป็นของฝั่ง One Shot Killer ที่ Heal เอช พี ใช่ไหม ตัวนี้มาแปลกนะครับ ได้ทั้ง เอช พี แล้วก็ อี เอ็น ทั้งคู่เนาะ แต่ว่าเดาว่าเผลอๆอาจจะได้น้อยลงนะ อาจจะ Heal เอช พี น้อยหน่อย แล้วก็ไปเพิ่ม อี เอ็น ส่วนหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าดีหรือร้าย แต่ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าได้เท่ากันหรือว่าได้ลดลง ถ้าดูจาก tag แสดงว่า สอง ตัวละครเมื่อกี้นะครับ คือ Destiny กับ Caliban ก็น่าจะอยู่ใน tag นี้แหละ เออก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าตัวสายดาบแดงของที่เป็น Tough and Nail เป็นตัวโจมตีของฝั่งนี้ถือว่ามีน้อย เพราะว่าหุ่นของ Tough and Nail ส่วนมากจะเป็นสายป้องกันซะเยอะที่เด่นๆนะนะก็มาเพิ่มศักยภาพในส่วนของตัว damage ก็ดี แต่ก็จะบอกว่าใน สี่ tag เนี้ย Tough and Nail ถือว่ามีการใช้งานได้น้อยที่สุดในปัจจุบันเนาะถ้าเทียบกันแล้วเออก็เหลือแค่ Lightning Fast แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Unstoppable ที่ยังไม่มาเนาะก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นของ roadmap ไหนนะครับ แล้วก็มี rerun ของ Strike Freedom นะครับ ยู อาร์ สายดาบแดง Limited นะครับ ก็อาวุธเดิมเนาะ เอ็ม เอ เอ็ม สองหนึ่ง เค เอฟ High Energy Beam Rifle ก็ระยะ ห้า ช่อง แล้วก็ตัวนี้แรงตามระยะสูงสุดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ Ability นะครับในการต้านทาน damage นะครับ Physics สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ Phase Shift Armor ในส่วนของผู้ขับขี่อย่างคิระยามาโตะนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนั่นก็คือ Change Step เพิ่มถึงเป็นสอง Change Step แล้วก็ตัวนี้เป็น skill นะครับ Burst Damage เนี่ยเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือขั้นเลเวลห้าสูงสุดอยู่แล้ว บวกกับอีกอันหนึ่งจะเป็นการเพิ่ม Evasion ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ Sway นะ แบบใช้ เจ็ด เอช พี อันนี้ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่า Sway มีหลายขั้นนะ ถ้าเลเวลยิ่งสูงยิ่งใช้ เอช พี น้อยลง เพราะว่าบางตัวละครนะมันเป็น Sway ขั้นต่ำก็จะเป็นใช้ สิบไงอันนี้ถือว่าใช้น้อย แต่ว่าทั้งหุ่น Strike Freedom แล้วก็คีราไม่มีการเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าของเดิมมันดีอยู่แล้ว จะต่างกับกรณีของการ rerun จี พี ศูนย์สอง นะ ที่มีการอัปเกรดตัวหุ่นเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็ยา Limited นะครับ Eternal Luck Kai นะครับ ก็เป็น One Shot Killer นะ Start สามสิบเปอร์เซ็นต์จบที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ยังคงเป็นยานฮิวเหมือนเดิมนะครับ โอเค ทั้งหมดประมาณนี้โดยรวมถือว่าค่อนข้างคุ้มแหละ ถ้าเกิดสำหรับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ได้ตัวที่เป็นลุ้นนะ ในการได้ Limited ดาบแดงถึง สาม ตัวนะครับ อย่างคาริบานก็เป็นในเรื่องของ Change Step สองขั้นอาจจะยิงไม่แรงมาก แต่ว่าระยะ ห้า ช่องจนถึง หก ช่องนะค่อนข้างดี แต่ว่านั่นแหละอาจจะใช้งานยากตรงที่ว่ามันยิ่งยิงยิ่งเลือดลดนะครับ แล้วก็อีกตัวก็จะเป็น Destiny นะครับ เป็นหุ่นตี Change Step แค่ หนึ่ง ขั้น แต่ว่าตีเน้นแรงๆนะครับ แบบพวกสุดสาย damage นะครับ ระยะใกล้ของพวกเซต้าหรือว่า God Gundam นะครับ แล้วก็ rerun Strike Freedom นะครับ กับยาน Limited ถึง สอง ลำนะครับ ของ tag หลัก สอง ใน สี่ นะ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ